สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับรันวัฒนาพาแซ่บเด้อพี่น้องวันนี้มีก้อยเห็ดขมพี่น้องเห็ดผึ้งขมแล้วก็มีส้มหมู3ห่อพี่น้อง เอามาวางเป็นจัก2อย่างเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ FC ทั่วประเทศเลยจ้าที่เขามารับชมรันวัฒนามื้อนี้จ้าพี่น้องมาเฮา แซ่บๆนำกันก้อยเห็ดขมเมนูบ้านๆพี่น้อง ได้เห็ดขมมาเมื่อวานนี่หลายโลอยู่พี่น้องก็คือลวกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะอัดฟิตไว้ ผักก็มีเนี่ยแหละพี่น้องมีผักเม็กน้ำ บักพริกมาแก้มส้มหมู บักแข้ง แล้วก็มีอัน เจ้าประโยชน์อย่างพี่น้องว่าบ่ถือ แล้วก็มีโหระพาพี่น้องโหระพาสวนเฮานี่แหละ อันเนี้ย มาพี่น้องกินน้ำกันกินข้าวน้ำกันได้จ้ะข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องนี่ <coughs> มาเด้อกินข้าวน้ำรันร้านวัฒนาเด้อจ้ามาพี่น้องมาเฮา เห็ดขม บ่ให้มันอัน ต้มโดนนะพี่น้อง ยานมันบ่ค่อยขมมักขมน้อยๆเนาะ หลับ ส้มหมู แซ่บคักพี่น้องเอ้ย น่ากินบานๆเบิ่งมีแต่ขาใหญ่ๆขาอวบ ผักเม็กก็เก็บมาจาก ต้นใหม่ๆก่อนพี่น้อง ผักบานๆเฮานี่บ่ต้องห่วง เมื่อมันค่อยติดพี่น้องมันมืนเนาะ หอมข้าวคั่ว มีดอกตุ่มๆ ดอกตุ่มๆ คักขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยขมนะพี่น้อง เสียอย่างเดียวเนาะเห็ดขมเวลากินเรากินน้ำบ่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรันวัฒนาพาแซ่บด้วยจ้า มื้อนี้รันวัฒนาขอตัวแล้วพี่น้องสวัสดีจ้า